สวัสดีครับทุกคนที่ผมเหมือนเดิมก็เดวิดฮานะครับทุกคนผมมากับทีมงานที่หนึ่งคนนี้เป็นทีมงานของช่องของคุณเป้อีซี่นะทุกคนก็นั่นแหละพามาเล่นด้วย What the fuck กันมาเฉยอะช่างมันนะครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่ map Door Tower Defense ไม่รู้คุณรู้จักเปล่า
จอทีดี
ไป มาดูกันเลย เอ้ยได้กี่คนวะ
เอ้า หนึ่ง
<laughs> ห้อง
นี่เข้ามาสี่คนเนี่ย ไปไปไปมีคนเหรอ
อัดลง
ชิคเก้นวี
ฮะ
<laughs> โอเค ไม่ใช่ชิคเก้นวีไม่ใช่ชิคเก้นโซเวียตพี่
สองสองสอง
ชิคเก้นโซเวียต
ตื้อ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  นี่คือท่า
เกมเหี้ย เคยอยู่ทุกคนตอนนั้นเคยอยู่
วางตัวยังไงอะ
คนเรา
วางตัวไม่เป็น
เอาอีกจบวะจบวะเอ้ยใครมีก๊อปปี้วะใครมาสแปมก๊อปปี้มั้เนี่ย
ดับเบิลคลิก
วางได้แล้ววางได้ วางไม่เป็นนะตอนนั้นอะ มันบึ้มบ้านเลยมั้ย ว่าแล้วตู้ ต้องเสียงเสมอเลย
ไม่กูขอตั้งชื่อตัวของเจ้าชิคเก้นวีใหม่จากชิคเก้นวีที่คล้ายๆชื่อของคนอื่นกลายเป็นชิคเก้นโซเวียต
เกือบ อีเวท ชิคเก้นอีเวท
เออ ชิคเก้นอีเวทโอเค ใครมาเอาตัวเงินมามันมีคนเคยเล่นแบบนี้แล้วเหรอ
จะต้อง นะ ไม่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 ได้เคยเล่นไม่เคยเล่น
เฮ้ย skin ถูกจังวะไอ้ skin โคตรถูกเลย
ไม่ไม่ไม่ของผมไม่ได้ติด
คลิปนี้จริงมันควรจะเป็น Skibidi Toilet Saga ของช่องของคุณสไปไม่ใช่ละไม่ใช่ว่าสไปเดอร์กันช่องของคุณนี่ช่องของคุณอะไรนะ
อันนี้ใครวางตอนเนี่ย เฮ้ย กิบิดูดันดัน
เขียนทุกคน ได้เป็นช่องของคุณนี้นะทุกคนช่องของแม็กซินี่สไปเดอร์กันนี่รอคลิปหน้าคนคลิปหน้าคลิปไหนหน่อยเอาช่องของสไปเดอร์กันมาเพราะว่าผมไม่อยากทำ แล้วก็ไม่ได้ดูเนื้อหาด้วยรอแบบงงหมดเลย อีกโซเวียคลิปหน้าทำไมดี
อ๋ออะไรนะ
คลิปหน้าทำไมกันดี
กิบิดีโอเคโทรศัพท์
ลองทำอะไรที่คนเขาสนใจกัน
คลิปนี
ตอน้นี้โทรศัพท์
น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยตัดคลิปออกแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะมีอีกหนึ่งคลิปน่าจะเป็นตัวของ Skibidi Saga
คุณโทรศัพท์ผมจะไปแล้วนะคุณ
ทำไมอ่ะ
ตัวเปรตมาแล้ว
ไม่นะ ไม่นะยูกิจะโดโดมือถือแล้ว <laughs> ยูกิจะโดโดมือถือแล้ว คลิปนี้อาจจะเปลี่ยนแนวนิดนึงเพราะผมไม่ได้เล่นแบบ Tower Defense มาหลายคลิปแล้วใช่ไหมนะ
น้องผมจะไปตอนเด็กเลย ที่รู้ต้องรอมันหลับ
ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้ประมาณเท่านี้ประมาณเท่านี้ทุกคน
ใช่
ก็
อืม
ในก็ถือว่าเอาทีมงานของช่องเพื่อนมาด้วยก็ถือว่าสนับสนุนช่องเพื่อนด้วยกันเพราะว่าไหนๆก็เพื่อนกันเนาะ
เยี่ยมอ่ะ บอกเลยแบบนี้โคตรสนุกที่ทำให้แบบอยากหลับมากๆแมปสนุกจัดจัด
เดี๋ยวมีอะไร อ่า
ไปแล้วโทรศัพท์ไปแล้ว
คือเปซี่ทุกคนก็ ช่องเก่าครับทุกคนมีแต่ช่องใหม่ช่องใหม่นี่ก็คือช่องใหม่นี่เปซี่
ตี
เด้งเด้งเด้ง
ตีเข้าบ้าน
เยสเหรอ
ช่องของเปซี่ทุกคนแล้วก็ไปกดมาให้ช่องเพื่อนผมให้ด้วยนะครับทุกคน ใช่ไหมครับคุณพัดลมทอด
ใช่ใช่
คุณก็เป็นทีมงานของช่องคุณเบอีซี่แล้วคุณมาบอกหน่อยครับว่าคลิปต่อไปของช่องคุณเบอีซี่เป็นยังไงบ้าง หรือว่าคุณไม่รู้ นี่ความรู้สึกของคุณชิคเก้นโซเวียตคือแบบ มึงถามทำไมวะ ถามว่าไงแม่ถามว่าคลิปต่อไปของเป้เป็นไงบ้างจริงรู้เปล่ามันจะกูไม่บอกกู
อะไรนะ อะไรนะใคร ผมไม่ใช่ทีมงานผมไม่ใช่ทีมงานเขาพี่ชาย ผมไม่ใช่ทีมงานเขาครับพี่ชาย
แต่ ไม่ใช่แต่ถ้าไงทีมงานในอนาคตไงทีมงานในอนาคตอ่ะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นตัวของชิคเก้นโซเวียตมาหลายคลิปนั้นทุกคนเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาว่างเปล่าแต่ว่าเขาน่าจะว่างหลายคลิปอยู่อะ ถ้าทุกคนอยากเห็นก็คอมเมนต์มากันอยากให้ชิคเก้นโซเวียตมาอัดคลิปด้วยก็คอมเมนต์มากันชิคเก้นโซเวียตมีช่องไหมครับผม
อะไรนะ
คุณมีช่องไหมชิคเก้นโซเวียต
มี ทำไว้สองคลิปอ่ะ
ขอชื่อช่องครับ
ก็ตามชื่อ Discord เลยพี่ชายบอทขีดหนึ่ง
Bro จัดไป
ก็บอทขีดหนึ่งครับพี่ชาย
ไหนๆวันนี้เราก็มาดู ของช่องอ๋อจริงคลิปนี้มันควรเป็น All Star ไม่ใช่ดิคลิปนี้มันควรจะเป็นอันนี้ อะไรนะ ชื่อเฮียว่าแบบคิงเอกซอคิงเอกซี่อ่ะใช่ แต่ว่าพอดีว่ามีปัญหานิดนึงเกยทุกคนยังไม่ถึงโลกสองเลยทุกคน เกิดกับปัญหา คลิปนี้เลยมีแค่เกมเชียร์มึงช่องไหนเนี่ยชิคเก้นอีซี่ เรียบร้อยเรียบร้อย หน้า
เอาชื่อแท้มาละ
เป็นไงวะ ชิคเก้นโซเวียต
ฮะ
หน้าช่องคุณเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนกับปกจุดปก Discord ผมเลย เพียงแค่มันขาดบางอย่างไป
รีคอร์ด ใช่เหรอ2คลิป7คลิปไม่ใช่
มีสองคลิป
20คลิป
คลิป คลิปคลิปหนึ่งคนดู500คลิปหนึ่งคนดู10,000
เดียว วะ เอาชนะก็วะ
แล้วทำไมไม่ให้ผมเอาลิงก์ YouTube ผมไปให้คุณ
เอาอินทูมาดิเอาคุณเอาอินทูของคุณมาสิ
แป๊บนึงพี่ชาย
ผมอาจจะแย
กำลังเข้า
กตัวของชิคเก้นโซเวียตผิดนะครับชิคเก้นอีซี่ชิคเก้นวีนู่นนี่มั่วเลยอะน่าจะเรียกมั่วให้ช่วงเนี้ย ไหนๆถ้าพูดได้ง่ายคือทีมงานใหม่แต่ก็ไม่น่าใช่ก็ไม่ทีมงานเปเนี่ย
ดึงไป
ลากเข้ามาด้วย
ดึงไป
โอ้ไม่นะนี่เหรอสกีที่เรากลัวเป็นแบบนี้อย่างงั้นเหรอตามันบวมเกินเหตุ
เนี่ย
คลิปมันไม่เหมือนในโดโอ้โหเย่เย่เย่ไปเล่นดอย
โอ้โอ้
จะ 3 ทุ่มแล้วนอน
โอ้ โอ้
โอ้ว้าวชื่อช่องเป็นภาพ อ๋ออุ้ย 220คนไอ้นี่เยี่ยมเลย
เหมือนมีคนโดนบอกให้นอนนะ
เน่าเน่า
ไอ้ทุกคนเป็นการ
เล่นดอไหม
ด้วยชิคเก้นโซเวียตไปก็มาช่วยผมกินใน
ล
นี้เอาเป็นว่า
องเล่นลองเล่นดอไหมล่ะแบบลงสักตาหนึงให้ถึงที่สุดอะ
ก็ อยากเล่นดอสองอ่ะอยากเล่นดอสองผ่านดอหนึ่งเลยก็อยากเล่นดอหนึ่งก็
ผมผ่านแล้วนะดอหนึ่งผมผ่านแล้วผมสามารถสร้างดอสองได้
ไอ้ที่คุณถามนะว่า คุณจะมาออกตอนที่ผมแบบนี้คุณคิดว่าคุณรักบอลไหมครับบอกคุณครับรักบอลไหมครับ
อะไรนะ
คุณรักบอลไหมครับถามเลยครับ
ไม่รู้พี่ชายลองไม่รู้ต่อ
หลังจากที่เราเล่นแบบไอ้ Door Tower Defense เสร็จแล้วไปเล่นแบบอะไรต่อคุณชิคเก้นวี ชิคเก้นโซเวียชิคเก้นอีซี่ วันนี้เราเล่น
หนึ่งต่อสอง
เราสองห้าเล่นได้แล้วเหรอ
ได้ มีแล้ว ผมผ่านแล้วด้วย
ฮะดอสองผ่านไหนอ่ะ
ดอหนึ่งผมผ่านแล้วแต่ดอสองผมยังไม่ได้ผ่าน
ไม่
ไอ้ดอสองแค่เกือบผ่านไม่ใช่
อันนี้ดอนี่คือยังไงดอเล่นได้เหรอ
อืม
ไม่นะคุณยูกิโดนน้องแย่งมือถือไป
ดออะผมเล่นได้
คุณยูกิโดนน้องแย่งมือถือไปแล้ว
เออผมเห็นเขาโดน ไม่ผมเห็นเขาโดนเห็นมีคนเดินมาบอกว่าสามทุ่มนอนได้แล้ว
อันนั้นน้องโดนหนักนอน อะไรไม่ได้นอน
รุ่นโด เล่นไม่ได้โด
ก็ต้องเสียดายวันนี้เปลี่ยนหายไปไหนไม่รู้คนหายไปไหนไม่รู้จริงเนี่ย
โดสองอ่ะ
ผมไม่มั้งไม่กลับบ้านหรอก
เล่นโดสองเมื่อไหร่
เราสองเข้าไปในเซิร์ฟเลย โนเซิร์ฟเซิร์ฟ ทำไมผมก็
ได้ได้เดี๋ยวผมต้องใช้
จากคำว่าไม่หน่วงกลายเป็นเกินพี่หน่วงเนี่ย
เปลี่ยนเจ็ด เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเทคนิคการใช้
ละ
การเข้าระบบเป็นเนี่ย
พอสาเหตุอะรถเอฟไปครับรอยอะ
จะเริ่มเบอร์ที่ผมหลุดแน่ แป๊บนึงนะครับผมกำลัง
เกือบตัวเอง
ติดปัญหาบางอย่าง ใหม่เทศ ไม่อินเทอร์เน็ตนะ
เออเราไปเป็น ที่เป็นเนี่ยเข้ามาทำไม เอ็กเตอร์
กำลังเข้าพี่ชาย
เฮ้ยได้ว่ะโอ้ย ไอ้เดี๋ยวนี้มาติดอินดอร์
แต่ผมว่าผมเชื่อ
ก็เลยดอเนี่ย ดอ
ผมว่าผมเชื่อคกมาไม่ใช่ ให้ใครสร้างผมสร้างหรือคุณสร้าง
ผมต้องได้ใช้อะ เด็กคุณ เข้ามาเลย
แป๊บนึงพี่ชายผมโหลดอยู่ โหลดอยู่พี่ชาย
ว่านี่ก็ยังพี่ชายอะไรเลยคนพอฟิวว่า พอมาเลยเพราะว่าที่ผมอยู่ใน เราไปสี่ว่าผมอยู่รัสเซียแล้วคน เข้ามาให้ต้องโอ้โห โอ้โห ก่อน
ปุ่ม
ไม่ตั้งมาเลยทุกคนไปแบบไม่สี่
ไม่ขึ้นเฉย
อันนี้ก็เป้ นี่ก็เป้ นี่ก็ เป้
เหมือนอย่าง
เบ้พุ่น
เออบอบีบี
มันกดเนี่ยปองเอาปองเปิดให้น้องแหน่
ไม่ ลาก
ผมกดสร้างไอ้กดผิดไปไหน
ไม่
ให้ผมสร้างหรือคนสร้างอะ
นอน นอนนอน
มา ไม่
ไม่นอนยังไง
ให้ใครสร้าง ให้ผมสร้างหรือคุณสร้างอ่ะ
สร้างมาเดี๋ยว
มันจะเบิ่งอยู่บ่เด้อ
รอเป้รอเป้ มันอ่อนเว้ย
ใครสร้างนะ
มันอ่อนมันอ่อน
มันเกิดถึงมันได้เลย
ลาก มา มาได้
ใครสร้างนะคุณสร้างใช่ไหม
ลากลากไม่เอาไม่ลากอีกทีนึง มาปรับเนี่ย
คือ คือกระเทยนะ เอาไป คือ
มาปรับแบบ นี่ก็เสียเวลามาโคตรก็จะมา หรือคนถูกลากไป ให้มาดินักโคลากไม่เลย ไม่ลากไม่มา
ใครสร้างคุณสร้างหรือผมสร้าง
ลากไม่ยอมมา ลากไม่ยอมมา นี่ดื้อ ลากไม่ยอม เอาเข้ามา เป็นของเพื่อน
มีนี่ปะมันมีแคนดี้ด้วยปะ
ไม่รู้อ่ะ จะกินทีตายแน่
เปล่าผมสงสัยว่าคุณได้ลง
ไม่ นี่ อ่า
ไอ้ ลงโมเดลเที่ยวอาทิตย์ปะ
ตัวยังไง
ไม่ลงใครสน
ไม่ลงเลยอ่ะ
โอเคเสียงน่าจะปกติแล้วแหละมั้งอืม
ก็อยากลากมาเข้ามานะแต่ไม่มาเปล่า เนี่ย ดื้อ หมดกา ตั้ง ตอนนี้ก็จริงๆก็มา ไม่เอามันโหไฟไฟไฟ
ว้าวรถไฟว้าวว้าว The Mine ทำไมไม่ใช่ Your Mine อ่ะ
ว้าวโอเคว้าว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 ดอ
ผมไม่ใช่
ดอโอเคว่ะ
ทำไมเป็น the mine ไม่ใช่
เหี้ย
your mine อ่ะ
จัด วิ่งจัง เหี้ยโคตรปิงอ่ะ
เจอตัวอะไรจับทุ่มเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมเป็น the mine เอ้ยคุณดูนี่คุณดูนี่นี่คุณตรงนี้มานี่ คุณมาอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
ไปแน่
มันจะไฟชนได้
ล้มไปแล้ว
มันชน damage ได้นะ
ตายห่าเลย เดี๋ยวกูว่าไอ้เตียงอยู่ มันเหี้ยชื่อกระดาษเว้ย ถ้าให้แปลง่ายเขียนแปลแบบแปลง่ายเว้ย
เขาให้หา ไอ้นี่แท่
ถ้าพูดง่ายๆแบบ
ง power ให้ครบสามอัน
แป ลแบบ หยาบไปนะ ถ้าว่าให้แปลแบบหยาบไปนะ
ฮะ
เอ้าไอ้โง่ตายได้ไงอ่ะ
อะไรไม่ใช่
ตายไปแล้วเพราะรถไฟชนเหรอ เพราะถึงกูรถไฟมันน้อยไม่ใส่ รถไฟมันน้อยมันเหี้ยรถไฟ ตายได้กันถึงแล้ว
โอ้ เจอที่สามแล้วพี่ชายไปตรงนู้นเลย
ไป
ไปโน่นไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลย
คุณเป็นนอสองห้องที่เท่าไหร่
99
คุณอ้าวบ้านระเบิด
อืมปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็เกิด
ไป ต้องการสิ่งนี้มากไป
ทุกห้องที่10 จะมี figure ทุกห้องที่10จะมี figure มานะ
ห้องสองไม่ใช่สอง
ทุกสิบอะทุกสิบทุกห้องที่10จะมี figure มา
ไม่ได้เขาตาย ห้องสามเอ๊ะคนบอกเปล่า นั่นไงกี่โดด มา
ลองนะมันมีตัวคอยเกาะ
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย
ลองหัวนะ
เฮ้ยกูมันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นั่นไง
ไม่นี่นี่อยากจะตีไม่ได้ฮะ เก็บโมสติ๊กด้วย
เราไปแท่งไฟ ปลาใส่รัว
สักหัว
ๆแต่ว่า
ปลาแบบเถื่อนเลยอ่ะ
เอาจริงๆนะอวตารคุณโคตร อวตารคุณอย่างบังหน้าจออะ
ไม่ เอา ไม่ อด ตายตายนี่
อืมอะไรถ้าเป็น อะไรอะไรปิสปิสอะไรปิสปิส
อยู่ดีไม่มีแสงอยู่ดีไม่มีแสงสีฟ้าฟ้าแต่
อะไรปิสปิสเนี่ย
ไม่มีสปอนเซอร์เอาปากของผม
เอ๊ะ ตรงนี้จุดไฟนะ โดนตัว
เอ๊ะรู้แล้ววิธีการเรียกใหม่ได้ชื่อใหม่เลยผัดไทย
คุณจะจุดไฟนะไม่งั้นคุณจะโดน
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้เหี้ยละ ผมสำรวจอยู่ครับพี่ชายอย่ารีบพี่ชาย ผมมาของเยอะพี่ชาย
ว้าว
ฮะ
เสียงไม่มาที่ประเด็นอ่ะ
เอ้ยเจอไฟ เจอโดน Seeker เอ๊ะโดนอะไรนะ
เมื่อกี้แต่มันกลับไม่ลงเลยแต่ว่าอยู่ดีห้องมันมากมาเลยอ่ะไม่เห็นสัตว์ แบบ
อย่าเล่นเลยตอนนี้คุณอยู่ไหนอะ
ไม่นะสกีโอเคผมควรจะปรับเอฟเฟกต์ให้ดีกว่านี้แน่นอน ผมอยู่ตรงห้องทางโค้ง ผมเป็นสายป้าผมไม่ได้สายช้า
ผมมีแสงพิฆาตดวงผมมีแสงพิฆาตดวงตาครับ
อยากต้องเต้นมือมา คนก่อนไหมคนก่อนไหมเกือบเดี๋ยวจะกูสกิปแล้ว เออผ่านไปผ่าน โอ้ยเกม
เอาตรงนี้
อย่าดอกโอเคเฮ้ยอย่าดอกโอ
ตรงนี้มี ตรงนี้มี Figure ตอนนี้ไม่มี Figure เดินเดินเดินเลย
เค เดี๋ยวผม อยู่ที่ไม่ขึ้นมา ไปบ้าไป ซ้าย
ผมโดน ผมต้องการยาหนึ่งด่วน
ตีหรือเปล่าวะเนี่ยรอสองตีเปล่าที่มันตีโดนหลบไปแล้ววะ โอ้ไม่หน่วง เด็กกลายเป็นพิษหน่วง
โอ้ลืมนึกขึ้นได้ นึกขึ้นได้เล่นเล่นดอมไม่เปิดเสียง เคย ใส่ที่พี่ชายใส่ที่
เฮ้ยมา ไม่อยาก
มามาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนไม่ตายเว้ย โอ้ยอะไรวะ โอ้ยทางปลอม เกือบโดนยิงของคนดูตะกูไฟ
เออเอออะไรปิสปิส อะไรปิสปิส เฮ้ยจุดคุณ ดูนี่เอานี่ไปจุดเอานี่ไปจุด
ตายกูตาย
เออ
ตาย นี่คุณไม่ร้อนใช่ไหมเนี่ยคือ
จุดสิพี่ชาย
ขอหนังมาได้ไหมขอหนัง ผมมัน เราสายฟ้าไว้ของทำงานใช้
คุณจะเอาไฟฉายไหม
ไหน
คุณจะเอาเลเซอร์ไหมเลเซอร์จะเลเซอร์ไหม
เอาไหนกันมาไหนก็ได้จะไปยิงตายมัน ตายไปเลยครับ
ไอประตูสองอันนะพี่ชาย
เฮ้ย ปอ ปอ ไอ้เหี้ย
โอ้อืมอืม
อ๋อไอ้สัตว์
ตอนแรกก็ตัวถูกนะ
เลือดเหลือครึ่งนึงไอ้เหี้ย
ผมมีครึ่งเดียวเหมือนกันนะพี่ชาย
โอ้ยยังไม่ก็ติด เฮ้ยอย่า
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
พอดีเรา
<laughs> จะจ่ายคู่
เนี่ย พอดีเฟอร์มาเว้ยคือรู้สึกว่าผมว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่เกิดเดินมาแล้วมาไปผมก็ลงไปข้างหลังเว้ย
คือกะจะไปล่อ Figure นะพอจะเดินเข้ามาโดนอะไรโดนคิดหันนะทำให้หันหน้าไปหา Figure พุ่งชน Figure
ตอนนี้เกมไม่จบเลยตอนนี้เกมไม่จบคุณพัดตอนนี้ก็ไปหาแบบต่อ
เรื่องที่เอาชีสแบบเพิ่มทีชีสไปจะได้มีลูกอมให้กิน
เราไปรู้สึกชิโนริก้าไหมเราไปรู้สึกชิโนริก้าไหมก็เดี๋ยวเราไปแกล้งคนกันนะไหมอ่ะ
ท้าทาย ท้าทาย อะไรนะ
ว่าคุณอยากได้แบบอะไร
อะไรนะ
อยู่ว่าคุณอยากได้แบบอะไร
ได้หมดอะ
ไอ้หมดใช่ไหมแล้วคุณไม่รู้สึกชิโนริก้าคุณไม่เป็นรู้สึกชิโนริก้า
ก็ได้
ดูคิวมันทำจะเท่าไหร่วะไอ้ผัดไทยมันจะเท่าไหร่วะคิวมัน ไม่ใช่คิวมัน10,000นะกูจบไปนั่นน่ะ
มี ไม่ผมไม่ถึงพันด้วยซ้
โอ้เป็นถึงพันไอ้เหี้ยกูรู้เลยเกิดอะไรขึ้นกูรู้เลยเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยหมดแน่ ไอ้เหี้ยเปมันออนเล่น
ำมีคิวแค่200เอง
กูลากมาไม่ก็ไม่มาไอ้สัตว์เดี๋ยวเอาการก้าวลากแม่งเลย
วีอ่ะคุณวีวีหรือเปล่า
มีอะไรอ่ะ
เซิร์ฟเล่นจูสึใช่ไหม
รู้สึก
เซิร์ฟอะไร
ไม่สุดมงไม่สุดลงไม่ได้สุด
เซิร์ฟ ไม่เซิร์ฟวีเซิร์ฟวีเลยนะ วีคุณนะ
ไม่มาเล่นกงคนดีกว่ารวมก็แบบไม่ตัวไม่ได้เฮ้ยคุณรอ คุณ ใครเข้ามาหน่อยครับผมอยากให้คุณมาร่วมมือกับผมคือแกงคนอื่นกัน
ไม่เป็นไร
รู้สึกชิโนอิกาโอ้ย ขยับไปได้สัก โอ้ไม่ โอ้ไม่จริงใช่ไหมโอ้พักสูงไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้ว เรียบร้อย
คิวผมเยอะกว่าคุณแค่นิดเดียว
ชิคเก้นอีซี่มาแล้วอ่ะ ขยับไม่ได้ ชิบหายละ โอ้ โอ้ เรามาคนดูเกินไปไอ้เนี่ย ออก ก่อนแป๊บนึงออกก่อนคุณเข้าไปก่อนผมออกก่อนเข้าใหม่
โอ้ my iPhone
ทำไมวะ
ออกไม่ได้ ออกเกมแม่งเลยจบ
Door Tower Defense ไอ้เหี้ยคนเล่นแต่ดอ
อะไรนะกระโดดเท้าดีเฟนต์นะ
พอ จอเท้าดิเฟนโน
อ๋อดอไม่ใช่กระโดดโอเคโอเค
กระโดดเฮ้ยกลับมาแบบนี้ไหมกลับมาแบบนี้ไหมคุณพัดแบบนี้คุณไปคุณสายแนะนำมาเลยอะ
ใครแนะนำ
ไอเป้แม่ไอเป้มันแนะนำให้กูเอาบางตัวที่เป็นตัวรับที่หายากเลยนะ